การสตาร์ทรถ การสตาร์ทรถอย่างถูกวิธีจะทำให้อุปกรณ์และชิ้นส่วนต่างๆ มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ มอเตอร์สตาร์ท สวิตช์กุญแจ และช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ด้วย ก่อนสตาร์ทรถ ควรตรวจดูว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต้องอยู่ในตำแหน่งปิดอยู่เสมอ เช่น เครื่องปรับอากาศ ชุดเครื่องเสียง ไฟหน้า ว่าจะต้องปิดอยู่ การสตาร์ทเครื่องทำโดยบิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง on ตรวจดูว่าสัญญาณไฟเตือนต่างๆ จะต้องติด รอให้ไฟสัญญาณตรวจเช็คต่างๆ ดับลง จึงบิดกุญแจเพื่อสตาร์ท และหลังจากที่เครื่องยนต์ติดแล้วจะต้องไม่ติดขึ้นมาอีกขณะขับขี่ หากยังมีไฟสัญญาณเตือนติดขึ้นมาขณะที่ขับรถอยู่ แสดงว่ามีความผิดปกติในระบบ ขอให้ท่านติดต่อศูนย์บริการมาตรฐาน isuzu เพื่อเข้ารับการแก้ไขโดยเร็ว การสตาร์ทรถอย่างถูกวิธีสำหรับเกียร์ธรรมดา ตรวจสอบเกียร์ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง ดึงเบรกมือ และเหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วจึงสตาร์ทเครื่อง สำหรับเกียร์ออโตเมติก ตรวจสอบเกียร์ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P ดึงเบรกมือ และเหยียบเบรกก่อนสตาร์ทเครื่อง